ต้องแล้ว
ค่ะ
ต้องทักทายแล้วฮะ
ค่ะ เออเธอตอนนี้ไม่มีใครยอมใครทุกคนก็คือกรี๊ดกันไปแบบหวั่นไหวอ่ะแม็กนัทจ๋าทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
เออ
สวัสดีทุกคนในห้องส่งนี้ด้วยนะครับผม
อุ๊ย ห้องส่ง
ชอบคำว่าห้องส่งสุด
กับผมน้องนัทขอรับหน้าที่ entertain ทุกคนนะครับ
ๆเออ
คุณแม่ฮะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า อ่าขอบคุณครับ สวัสดีครับแม็กซ์นะครับผมวันนี้เรามา
อะไรนี่ได้นะฮะ
โอเค สวัสดีครับแม็กซ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสนุก enjoy ไปด้วยกันนะครับ
โอเค อ่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับทั้งหกท่านหน่อยแล้ว
พี่จอน
ฮะ
เสียงกรี๊ดดังมาก
ตอนนี้พวกความห่วงใยทุกคนนะฮะทุกคนนะฮะ
เอาจริงๆ ตอนนี้ประทับใจแฟนๆแบบว่าทั้งสามบ้านนี้จริงๆนะฮะ
ประทับใจมาก ครับผม
เรามาแบบพูดคุยกันสักเล็กน้อยมา
นิดนึงนิดนึงเพราะว่า
เพราะว่า ตอนแรกที่ออกมาออกมาด้วยการโชว์เลย เราเลยอยากรู้ว่า
ถูกต้อง
เอ้ยทำไมแต่ละคู่เขาถึงแบบหยิบยกเพลงนี้มา
เนาะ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 ต้องมาถามก่อนเลยถามนะครับ Billy Babe ก่อนเลยว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้มา
เออ ค่ะ
เอ่อ Standing Next to You นะครับแค่ชื่อก็บอกแล้วผมอยากยืนข้างๆ
ว้า
เอาแล้ว
ซึ่งยืนข้างๆหมายถึงยืนข้างๆบอส
เออ
เธอเปลี่ยนไม่ได้
เออ
เอาเอาแล้วโดนเกิดเรื่อง โดนไม่เอาโดนไม่เอาโอเคโอเค อ่า
ฮะ
แล้วแม็กนัทเป็นไงแม็กนัทเป็นไง
เออ
อ่า อะไรอะไร เธอ
ฮะ
กลับมาที่เดิมไหม
อะไรนะ
เออเออเออ
เราทั้งสองคนแล้วพี่โซฮะ อ่ะทุกคน
ค่ะ
กลับประจำ mark ตัวเองฮะ
ยังไง อ่า
ประจำจุดนะประจำจุด
ค่ะ
ตอนนี้เราถามว่าอะไรนะ
เมื่อกี้เหตุผลที่คุณบิลลี่เขาบอกว่าเขาเลือกเพลงนี้เพราะว่าเขาอยากยืนอยู่ข้างๆตรงนี้
อ่า
ส่วนคุณเวฟล่ะคะความหมายเดียวกันไหมคะคนดี
ก็อยากยืนอยู่ข้างๆทุกๆคนครับผม
เออ
อ่า
ทุกคน
ว้าย ทุกคนเมื่อกี้ไม่เบา
มา
เขาบอกว่าแต่มีคนสำคัญอยู่หนึ่งคน
อ่า
เพลงนี้เพลงนี้เคยโชว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะโอเค
ยังไงคะยังไงนะ
เพลงนี้เคยโชว์ไปแล้ว
ค่ะ
แล้วทุกคนแบบอยากอยากดูอีกรอบหนึ่งใช่
อ่
อ๋อ
เพราะว่าตอนนู้นทุกคนอาจจะแบบยังไม่ได้เห็น
า
performance วันนี้ก็เลยเอามาโชว์อีกรอบหนึ่งครับ
อ่า
ค่ะ แล้วตอนจบมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ เอาคำถามจากทางบ้าน
โอ้ย
ตอนจบมันต้องแบบใกล้กันขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ย เอาอีกเหรอคะ ว้าย
ไหนจออยู่ตรงไหนเขาไม่เห็นจะมีจอ
ไม่ชอบ
เมื่อกี้พี่เติ้ลเขาบอกว่าเขาชอบมากับควัน
อ่า
คำถามใดๆเออ
มาจาก เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส
เอส เอ็ม เอส ลอยขึ้นมาไงโนโนโนอ่ะไปที่
เอสเอ็มเอส นะฮะ อ่าโอเค อ่ะ
BossNoeul บ้างดีกว่าทำไมถึง
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
เลือกเพลงนี้ฮะ
ก็จริงๆเลือก จริงๆเลือกเพลงนี้มาเพราะว่าเราเหมือนแบบรำลึกเนาะอ่า
อ่าใช่ครับผมก็
คิดถึงคิดถึง
เราอยากจะบอกว่ามันมันเป็นเพลงแรกที่ทำให้เราได้มารู้จักกันด้วยครับ
ใช่
อ่า
ค่ะ
เป็นเพลงแรกที่ให้เราได้มารู้จักกัน
อ่า
อ่า
แล้วก็ให้
อ่า
อ่าโอเค
เนาะ
อ่านี่นะ
ค่ะ
แม็กนัทบ้างฮะแม็กนัทฮะทำไมถึงเลือกเพลงนี้ฮะ
คนเดียวไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเราอยากอยู่กับทุกคน
อ่า
อ่า
ผมว่าอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วอยากอยู่กับทุกคน
ครับ
อ่านั่นนะฮะ
ค่ะ
นั่นนะฮะ
ครับ ก็ง่ายๆสั้นๆเลยครับ คิดถึงทุกคนครับผม
อ่า
ก็
และนี่ก็คืออ่าฮะ
อีกหนึ่งเหตุผลก็คิดถึงเพลงนี้ด้วย เพราะว่าไม่ได้ร้องให้แฟนๆทุกคนฟังนานแล้วครับ
อ๋อบอกเลยเนาะทั้งทั้งสามโชว์ดีไหมทุกคนดีสุดๆนะขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยแน่นอนวันนี้ครับบอกเลยครับว่าจะมีความพิเศษเยอะมากมายนะครับเหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่เราจะเข้าสู่นะครับเกมนะฮะ
ค่ะ อ่า
หนึ่งสิ่งขออนุญาตเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะก็คือวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนนะจะมีรูปและวิดีโอเยอะมากมาย
ค่ะ
นะครับฝากโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียด้วยแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะฮะซึ่งแฮชแท็กของเราคือ
แฮชแท็กของเรานะคะก็คือ FEEDSmileDayFanmeet นั่นเองฝากแบบรวบรวมทุก moment สำหรับ แปดท่านบนเวทีตรงนี้เธอเราต้องไม่พูดว่าหกนะคะ
แปดแปด
แปดท่านบนเวทีตรงนี้ฝากแบบติดแฮชแท็กลงไปด้วยเออ
ถูกต้อง ติดแฮชแท็กด้วยนะ ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
อ่ะแน่นอนวันนี้ครับเราจะมาสนุกกันนะครับ ทุกคนจะได้รอยยิ้มกลับบ้านอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกับเกมแรกกันก่อนดีกว่านะครับ กับเกมแรกที่มีชื่อเกมว่า Smile Shopping Race นั่นเองครั
เน่
บ
เราต้องแบบว่าเปิดอุปกรณ์ก่อนนะคะแต่ว่า
อุ้ยอุปกรณ์เลยเหรอ อุปกรณ์เลยเหรอ
ตอนนี้ทางอุปกรณ์กำลังเดินทางมาเธอ
โอ้โห โอ้โห ทุกคนฮะ
อุปกรณ์ยิ่งใหญ่สุดๆเออ
โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่าขออนุญาตให้ตัวแทน
ทำไมฮะ
แบบ pool party
ทำการโอนออกได้ไหม
อ๋อ
เออเราจะต้องหาทีม A B C
อ๋อ
นะคะเพื่อประจำจุดนั่นเองใครใครใครอยากเป็นตัวแทนทีมเออ
ได้เลยได้เลย เอ อ
เออเออ
อ่าโอนไหนออกนะ
อ่า
อ่า
หนูปล่อยจุบหนูโดนออกพอดี โอนออกเออภาพนี้เป็นภาพที่น่ารักมากเลย โอเคหนึ่งโอน้อยออก
โอละน้อย
อ่า
อ่า
ฉะนั้นโนอึนจะได้เป็นทีม
เนิน
A BossNoeul ทีม A นะคะ
ทีมเอทีมเอสองคน
ส่วน เบฟและน้องนาทไปชุบกันค่ะหนึ่งสองสามอ่า
อ่า
MaxNat เป็นทีม B
B นะครับ
และ BillyBabe เป็นทีม C
C นั่นเองนะฮะอ่ะ
นี่ฉะนั้นนะคะประจำจุดเลยบิลลี่เบฟอยู่ตรงนี้ค่ะคนดี
ได้เลย เออ
แล้วก็ MaxNat อยู่ตรงนี้นะคะส่วน BossNoeul อยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผม ใช่ฮะ แต่ว่าผมเนี่ยครับจะต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายกติกาให้กับทุกคนฟังนั่นเองครับ
ยังไง ได้สิคุณ
นั่นก็คือกติกาของเราง่ายมากเลยฮะทุกคนเนี่ยก็คือแต่ละแต่ละคู่นะครับจะต้องแข่งช้อปปิ้งลูกบอลตามสีที่ได้รับโจทย์นะครับในบ่อบอลนั่นเองครับ โดยที่ทุกคนจะต้องถูกมัดตัวติดกัน
ว้าย
เพื่อไปเก็บบอลตามสีของตัวเองนะฮะซึ่ง
เลยเหรอ
เลยเลยนะฮะซึ่งทีม A ทีม A นะครับก็คือบอลอื่นนะครับจะเป็นสีส้มนั่นเองนะครับ
ค่ะ
และทีม B นะครับแม็กนัสจะเป็นสีฟ้านะครับ และทีม C นะครับบิลลี่เบสจะเป็นสีเขียว
ถูกต้อง
นั่นเอง